มาดูเรื่องของการช่วยเหลือนะครับสำหรับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้ประสบปัญหาอุทกภัยหลายภาคส่วนก็ได้มีการเยียวยาครับโดยที่โรงเรียนบ้านจะรังกาดงนะครับมิตรภาพที่ 175 นะครับกลับมาเปิดเรียนอีกแล้วนะครับหลังจากที่น้ำท่วมหนักในรอบ 56 ปีครับปิดยาวกว่า 1 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ขณะที่นักเรียนนะครับก็รู้สึกว่าวันเด็กปีนี้เนี่ยอยากได้อุปกรณ์การเรียนแล้วก็ชุดนักเรียนรวมถึงรองเท้าใหม่ครับหลังจากที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมที่ผ่านมาครับ โดยโรงเรียนในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับซึ่งถูกน้ำท่วมอย่างหนักครับเมื่อช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมานะครับโดยได้ทยอยเริ่มกลับมาเปิดให้เรียนแล้วนะครับอย่างที่โรงเรียนบ้านจรังตาดงนะครับโรงเรียนจรังตาดงนะครับมิตรภาพที่ 175 นะครับอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 2 ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาวันนี้ครับทางด้านของครูและก็นักเรียนนะครับจำนวนหนึ่งเนี่ยก็เดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อที่จะมาช่วยทำอย่างไรครับทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ภายในห้องเรียนแล้วก็อาคารต่างๆครับพบว่าโต๊ะเก้าอี้ได้รับความเสียหายนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนของทางโรงเรียนเนี่ยเสียหายทั้งหมดและอาคารโรงอาหารนะครับก็จานชามของนักเรียนนะครับก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่ของนักเรียนอย่างเดียวบ้านพักครูก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันครับ
สำหรับโรงเรียนบ้านจะรังตาดงมิตรภาพ 175 ค่ะ ก็มีคณะครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 29 คนนะคะ นักเรียนจะมีอยู่ในระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 อยู่ที่จำนวน 163 คนค่ะ โดยโรงเรียนแล้วก็บ้านเรือนของเด็กๆนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม หลังจากที่มวลน้ำจากแม่น้ำสายบุรีค่ะ ล้นตลิ่งเข้าท่วมโรงเรียนอย่างหนักในรอบ 56 ปี ซึ่งมีระดับน้ำท่วมสูงนะคะถึง 3 เมตรด้วยกัน ในช่วงของวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ส่งผลทำให้โรงเรียนค่ะต้องมีการหยุดทำการเรียนการสอนเป็นระยะเวลา 14 วัน โดยเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเด็กหญิงอาวาติปวาแมดีซาค่ะ น้องเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เล่าให้ฟังนะคะว่าที่บ้านของตนเองมีอุปกรณ์ทางการเรียนได้รับความเสียหายด้วย เสียหายทั้งภายในบ้านนะคะ เขาบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลมหรือว่าอื่นๆค่ะ เสียหายทั้งหมด ส่วนวันเด็กที่จะมาถึงนี้ก็อยากจะได้อุปกรณ์การเรียนใหม่นะคะ รวมไปถึงอยากได้ชุดนักเรียนรองเท้าใหม่ เพราะว่าที่มีอยู่จมน้ำแล้วก็เสียหายหมดแล้วค่ะ